สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเลขสี่ตัวนะคะมานะคะสองตัวบนนะคะหรือว่าสองตัวล่างนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันค่ะเลขสี่ตัวนะคะมาครบนะคะสองตัวบนนะคะหรือว่าสองตัวล่างนะคะงวดที่แล้วแอดลงให้นะคะสถิติของเขาเนี่ยสิบหกงวดนะคะงวดที่ผ่านมานะคะเราได้นะคะที่เลขเด่นนะคะสี่เจ็ดเก้าศูนย์นะคะผลรางวัลนะคะข้างบนนะคะออกมาที่ หกศูนย์สามนะคะข้างล่างนะคะเจ็ดเก้านะคะในงวดนี้นะคะเข้ามานะคะที่ข้างล่างนะคะเจ็ดเก้า ถ้าสังเกตนะคะล่างนะคะมาล่างล่างล่างแล้วก็งวดนี้นะคะล่างนะคะล่างสี่งวดติดแล้วนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะเรามาดูนะคะสูตรของงวดนี้กันนะคะเดี๋ยวให้ดูนะคะที่จับคู่ชุดของงวดที่แล้วก่อนนะคะ นี่นะคะจับคู่ชุดของงวดที่แล้วนะคะ เข้ามานะคะคู่ชุดนี้นะคะเจ็ดเก้านะคะ เสร็จแล้วนะคะเราไปดูสูตรกันนะคะ สูตรนะคะเราจะใช้หลักแสนสองครั้งหลักหมื่นสิบบนหน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สองตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกสามเท่ากับสอง สองบวกเจ็ดเท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับแปด แปดบวกห้าเท่ากับสาม สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับสอง สามบวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกสองนะคะเท่ากับสองนะคะตัวแรกสอง สองบวกสามเท่ากับห้านะคะห้าบวกสอง เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปดนะคะเราจะได้เลขนะคะสี่ตัวนะคะมานะคะสองตัวบนนะคะหรือว่าสองตัวล่างในงวดนี้นะคะสองห้าเจ็ดแปด เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันก่อนนะคะ วางด้านหน้านิดนึงนะคะสองห้าเจ็ดแปด ในงวดประจำวันที่สิบหกนะคะ มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะถ้าพูดถึงนะคะเข้ามาบนหนึ่งสองสามนะคะสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะคะบนแปดงวดนะคะล่างหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะคะล่างเข้าล่างเยอะกว่านะคะเข้าล่างสิบงวดนะคะในงวดนี้นะคะเพื่อนๆนะคะถ้ามองนะคะถ้าสูตรสามารถเดินต่อได้นะคะจะเข้ามาที่ข้างล่างหรือว่าข้างบนนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวแอดจับคู่ชุดให้นะคะ พอเราจับคู่ชุดนะคะจะได้ที่คู่ชุดสองห้า สองเจ็ด สองแปด ห้าเจ็ด ห้าแปด เจ็ดแปดนะคะถ้ายังไม่รวมเบิ้ลนะคะจะได้ทั้งหมดนะคะหกคู่ชุดไปกลับนะคะสองตัวบนนะคะแล้วก็สองตัวล่างนะคะแต่ถ้าเบิ้ลมานะคะในงวดนี้นะคะสองสอง ห้าห้า เจ็ดเจ็ด แปดแปดนะคะรวมเบิ้ลจะได้ทั้งหมดสิบคู่ชุดไปกลับนะคะ ในงวดประจำวันที่สิบหกมีนาคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะเพื่อนๆนะคะชอบนะคะ ที่สองตัวบนนะคะหรือว่าสองตัวล่างนะคะตัวไหนนะคะก็เลือกวิเคราะห์พิจารณานำไปใช้ด้วยตัวเพื่อนเองนะคะในงวดนี้เนี่ยเดี๋ยวแอดจะจะไฮไลท์ตัวที่แอดมองนะคะตามการวิเคราะห์ของแอดนะคะแอดมองนะคะว่าจะน่าจะนะคะตัวที่เด่นนะคะก็จะมีสองเจ็ดนะคะ ห้าเจ็ดนะคะ แล้วก็ห้าแปดนะคะชุดที่แอดให้เด่นกว่าเพื่อนนะคะก็จะมีนะคะสามคู่ชุดนี้นะคะสองเจ็ดนะคะห้าเจ็ดนะคะห้าแปดนะคะสองเจ็ดเนี่ยสามารถมาได้นะคะทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะคะส่วนห้าเจ็ดกับห้าแปดเนี่ยห้าเจ็ดน่ะแอดมองว่ามาได้ทั้งข้างบนและก็ข้างล่างนะแต่ว่าแอดชอบข้างล่างมากกว่านะคะส่วนห้าแปดเนี่ยแอดก็ชอบข้างล่างนะคะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องชอบตามแอดก็ได้นะคะให้เลือกนะคะตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะคะเลือกนำไปเสี่ยงนะคะจะสามารถนะคะเดินต่อให้เราไหมนะคะเป็นงวดที่สองนะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ